สำหรับองค์กรไหนที่มีใบรับรอง ISO อยู่แล้วนะครับ ต้องฟังทางนี้ด่วนๆเลย เพราะว่าตอนนี้มาตรฐานกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในอีก 5 นาทีนี้ เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามีอะไรใหม่ แล้วมันจะส่งผลกระทบกับองค์กรของเรายังไงบ้าง ถ้าคำตอบคือใช่แล้วก็ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันมีกฎใหม่ข้อหนึ่งที่กระทบองค์กรที่ได้ใบรับรองไปแล้วแบบทันทีเลย แล้วผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ใช่เลยครับ กฎใหม่ที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็มีผลบังคับใช้ทันทีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เรื่องแรกเลย กฎด้านสภาพอากาศที่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนี่แหละครับ ไอ้เจ้ากฎที่ว่าเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Climate Change Amendment คือมันเป็นการอัปเดตที่ออกมาสดๆร้อนๆเลย เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2024 ที่ผ่านมานี่เอง แล้วมันส่งผลกระทบกับมาตรฐานหลักๆ ของ ISO ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูจุดที่น่าสนใจมากๆของเรื่องนี้กันครับ คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะมันเล็กนิดเดียวเอง แต่ความหมายนี่ใหญ่มาก ดูในข้อ 4.1 สิครับ เขาแค่เติมประโยคเข้าไปประโยคเดียวว่า องค์กรต้องพิจารณาว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องหรือไม่ แค่นี้แหละ แต่มันเท่ากับว่าทุกองค์กรที่ทำ ISO เนี่ยโดนบังคับให้ต้องหยิบเรื่องนี้มาคิดในบริบทของตัวเองแล้ว และผลกระทบเนี่ยไม่ใช่แค่มาตรฐานตัวเดียวนะครับ แต่ว่ามันครอบคลุมมาตรฐานหลักๆ เกือบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 เรื่องคุณภาพ 1401 สิ่งแวดล้อม 4501 อาชีวนามัย ไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอย่าง 27001 โน่นเลย คือมันแสดงให้เห็นเลยว่า ISO เขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก และที่พีคที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีช่วงเวลาให้ปรับตัวนะครับ คือประกาศปุ๊บ มีผลบังคับใช้ทันทีปั๊บเลย นั่นหมายความว่า auditor ที่จะเข้ามาตรวจรอบหน้าเนี่ย เขาจะเริ่มถามถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่ๆ ถึงต้องมาเปลี่ยนอะไรกันตอนนี้ เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาลอนดอน หรือ ISO London Declaration ครับ มันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาของทาง ISO เลยนะคะว่าจะเอาจริงเอาจังกับการต่อสู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ แล้วก็จะผลักดันวาระนี้ผ่านตัวมาตรฐานต่างๆ เพื่อให้องค์กรทั่วโลกเนี่ยหันมาตระหนักถึงผลกระทบในเรื่องนี้กันมากขึ้น และที่การเปลี่ยนแปลงนี้มันทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆ เนี่ย ก็เพราะว่ามาตรฐาน ISO ยุคใหม่ๆ เขาใช้โครงสร้างที่เรียกว่า Harmonized Structure ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ นะครับ มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวหลักที่มี 10 ข้อเหมือนกันหมด พอทุกมาตรฐานใช้พิมพ์เขียวเดียวกันปุ๊บ เวลาจะเพิ่มกฎใหม่อย่างเรื่องสภาพอากาศเข้าไปเนี่ย มันก็เหมือนแค่เสียบเข้าไปในพิมพ์เขียวนี้ทีเดียว ตู้ม ทุกมาตรฐานก็อัปเดตพร้อมกันเลย ประโยชน์ของโครงสร้างแบบนี้มันเลยชัดเจนมากเลยครับ คือจะเอา ISO 9001 มารวมกับ 14001 ก็ง่าย หรือจะทำให้ auditor ตรวจง่ายขึ้นก็ใช่ เพราะทุกอย่างมันอยู่ใน pattern เดียวกันหมดเลย และนี่ก็คือหัวใจสำคัญเลยครับ การที่เขาคอยทบทวนมาตรฐานอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันก็เพื่อให้แน่ใจว่า ISO ยังทันโลกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัล เรื่องความยั่งยืน หรือเรื่องจริยธรรมที่คนให้ความสำคัญกันมากขึ้น โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่า เรื่องนี้จะไปทางไหนต่อ โดยจะขอยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมาตรฐานตัวพ่อตัวแม่ อย่าง ISO 9001 กันครับ นี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆ ที่เขาคาดกันไว้นะครับสำหรับ ISO 9001 ฉบับใหม่ ก็จะเริ่มมีร่างออกมาให้ดูกันช่วงสิงหาปี 2025 แล้วก็จะมีร่างสุดท้ายช่วงมีนา 2026 ก่อนจะประกาศใช้จริงกันน่าจะช่วงปลายปี 2026 โน่นเลยครับ ตารางนี้สรุปภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสำคัญๆของ ISO 9001 2026 ได้ดีเลยครับ จะเห็นว่าเขาจะเน้นหนักไปที่เรื่องความเป็นผู้นำกับวัฒนธรรมองค์กร การแยกเรื่องความเสี่ยงกับโอกาสให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ภาคผนวก A ที่ให้คำแนะนำเนี่ยจะละเอียดขึ้นเยอะมากๆ จุดนี้น่าสนใจครับ คือต่อไปนี้เนี่ยผู้บริหารระดับสูง ไม่ได้มีหน้าที่แค่หาทรัพยากรมาให้นะครับ แต่ว่าจะต้องแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่า ตัวเองเนี่ยเป็นแบบอย่าง แล้วก็ต้องส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องคุณภาพ กับจริยธรรมในองค์กรแบบจริงจังด้วย ส่วนเรื่องความเสี่ยงกับโอกาส ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาจะจับแยกออกจากกันให้ชัดเจนไปเลยครับ เพื่อให้องค์กรเนี่ยสามารถวางแผนป้องกันปัญหา หรือก็คือความเสี่ยง ไปพร้อมๆ กับการมองหาช่องทางใหม่ๆ ในการเติบโต หรือก็คือโอกาส ได้แบบเป็นระบบ ไม่ตีกันมั่ว อันนี้ถือเป็นข่าวดีของผู้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าภาคผนวก A เนี่ยเขาจะให้รายละเอียดแล้วก็ตัวอย่างที่เยอะขึ้นมากเลย เพื่อช่วยให้เราเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วข้อกำหนดแต่ละข้อเขาต้องการอะไรกันแน่ ถึงมันจะไม่ใช่ข้อบังคับ แต่ก็เป็นเหมือนคู่มือช่วยชีวิตที่ดีมากๆเลยค่ะ พอรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราต้องทำอะไรต่อล่ะ นี่คือ 3 อย่างที่เราเริ่มทำได้เลยทันทีนะครับ 1 เลยคือ หยิบเรื่องสภาพอากาศเข้ามาอยู่ในการวิเคราะห์บริบทองค์กรของเราซะ 2 คือไปคุยกับผู้บริหารเลยครับ บอกเขาถึงบทบาทใหม่ที่ต้องทำ และ 3 คือเริ่มกลับไปดูเลยว่ากระบวนการจัดการความเสี่ยงกับโอกาสของเราเนี่ย มันสอดคล้องกับแนวทางใหม่ที่เขาจะทำแล้วหรือยัง มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยกัน แล้วถ้าหลังจากที่เราไปวิเคราะห์ดูแล้ว พบว่า เฮ้ย เรื่องสภาพอากาศมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับธุรกิจเราเลยล่ะ จะทำยังไง คำตอบก็คือทำได้ครับ องค์กรสามารถตัดสินใจแบบนั้นได้เลย แต่มันต้องมีเหตุผลแล้วก็หลักฐานที่จับต้องได้มาสนับสนุนการตัดสินใจนั้นด้วยนะคะ คือไม่ใช่แค่บอกว่าไม่เกี่ยวแล้วจบ แต่ต้องแสดงให้เห็นว่าเราได้ประเมินอย่างเป็นระบบแล้วจริง สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนวิวัฒนาการนะครับ ไม่ใช่การปฏิวัติครั้งใหญ่สำหรับองค์กรที่ได้ใบรับรองอยู่แล้ว มันคือการปรับปรุงต่อยอดจากสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่การรื้อแล้วเริ่มทำใหม่ทั้งหมด สุดท้ายนี้นะครับ การจัดการคุณภาพมันก็เหมือนโลกธุรกิจนั่นแหละครับ คือมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง คำถามสำคัญมันเลยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามาตรฐานจะเปลี่ยนไปทางไหน แต่อยู่ที่ว่าองค์กรของเราพร้อมที่จะเติบโตไปกับการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วหรือยัง